กับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่หมูอีกแล้วกับรายการทำไปเพื่อ EP ที่ 42 ครับผม ต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยตั้งใจทำงานสุดๆนะครับผมคลิปเนี่ยมาแบบต่อเนื่องจุกจับจุกจับเลยนะครับวันนี้เนี่ยก็เลยมารีวิวชุดใหม่นะครับผมนี่ก็คือชุดมัมมี่นั่นเองนะครับผมซึ่งวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยคือวันที่ 26 นะครับไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟไทยจะเข้าหรือยังนะครับเพราะว่าจะมารีวิวก่อนเข้าไทยให้ดูพร้อมกับกิจกรรมรวมตู้สุ่ม EVO นะครับผม1ตู้2ชุด EVO ด้วยกันนะครับต้องเรียกว่ายังไงดีอะฟังแล้วอาจจะงงๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปดีกว่านะครับว่าการรวม2ตู้สุ่ม EVO ให้มาอยู่ใน1ตู้เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราจะเกลือหรือเปล่าไปดูกันเลย
ไอสัตว์ พวกมึงที่เข้ามาดูอ่ะ boxskin อ่ะ กดติดตามด้วยนะ เยิบเยิบ
ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ มีกิจกรรมใหม่นะครับผมมาในเซิร์ฟของเวียดนามนะครับมันก็เลยถ้าผมเนี่ยอยากจะสุ่มนะครับนั่นก็คือตัวชุดนี้ฮะ มันเป็นตัวชุดมัมมี่นั่นเองนะครับต้องบอกว่าสวยสวยเลยแหละสวยแหละชอบนะครับเรามาสุ่มชุดนี้ดีกว่าตัวมัมมี่นะครับจะมีทั้งหมด2ชุดนะครับจะมีผู้หญิงกับผู้ชายนะครับส่วนตัวผู้หญิงเนี่ยผมไม่ค่อยอภิรมย์เท่าไหร่นะครับแต่ว่าผู้ชายเนี่ยมันเท่ดีนะจ๊ะกางเกงเขาสวยด้วยแหละนะครับผมส่วนหนึ่งผมชอบกางเกงเขาเลยกางเกงแบบสวยจัดนะครับ อันนี้เป็นกล่องอะไรวะอันนี้มีกล่องก็จีด้วยกล่องก็จีซัดมาครับผมมีคนบอกว่าให้ผมเนี่ยทำคลิปล้างแค้นก็จีเว้ยแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าตรงที่ว่าอะไรรู้ว่าชุดก็จีมันออกไปแล้วครับชุดก็จีมันออกไปแล้วครับมันทำให้ผมล้างแค้นมันไม่ได้แล้วครับมันไปแล้วอะ ซื้อมาครับผม หน้ากงหน้ากากแล้วก็กล่องปืนเรามีอยู่แล้วนอกนั้นเรามีหมดแล้วเอาง่ายกูมีหมดแล้ว เรามีหมดแล้วแต่จะทำยังไงให้เราซื้อชุดมันได้ดีกว่าตอนเนี้ย เอาอะไรดีวะเนี่ยมันไม่มีอะไรให้ซื้อเลยเอาชุดนี้มีหรือเปล่ามีแล้วไหนกูว่าแล้วมีอีกแล้ว ซื้อมาครับมับเข้าให้ครับผม1ชุดมัมมี่ ก็สวยอะเปิดเลย แล้วก็ของผู้หญิง เราซื้อปะ เราไม่ค่อยอยากจะซื้อเท่าไหร่เลยอะแต่ว่าไหนๆก็เติมเพชรมาแล้วอะใช้แล้วกันนะ ไหนๆก็เติมมาแล้วไงใช้หน่อยละกันแล้วก็ปลดล็อกครับผมมับเขาให้อ่ะ ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ เดี๋ยวผมมาดูก่อนว่ามันเป็นกล่องอะไร อ๋อเป็นกล่องสุ่มตัวละครอ่ะ20กล่องสุ่มไปครับ เอ้ยได้ถาวรมาตัวนึง แต่ว่าได้ตัวละครซ้ำอ้าวได้โคโน่มาสวยอ้าวมาอีกหนึ่งตัวครับผมมาโล่ครับเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ถือว่าได้อยู่ครับอันนี้เรามีแล้วนี่ว่ามีแล้วอ่ะชุดกอจิ มับเขาให้มับมับมับเอ้ยกูจะบ้าไปครับ โอ้โหได้รถ ได้รถซ้ำโอ้ได้กระทะซ้ำ โอ้โหได้ระเบิดซ้ำซ้ำหมดทุกอย่างอะดูจากทรงแล้วกู วันนี้เนี่ยที่อยากจะมาสุ่มจริงๆเนี่ยคือตัวนี้เลย นะครับมันคือการรวม2 EVO ใน 1 ของ Lucky Royal ก็จะมี EVO ตัวนี้นะครับนี่ชุดประมาณนี้ซึ่งผมเนี่ยเคยแลกมาแล้วด้วยตัวหนึ่งคือตัวนี้นี่จะมีประมาณนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากจะได้ก็คือตัวกางเกงสีทองนะครับมาสวยดีในเซิร์ฟเวียดนามเดี๋ยวเราเติมมา2แพ็คนะครับเติมมาแค่2แพ็คเองก็ประมาณ 1,800 บาท 1,900 บาทประมาณนี้แหละนะครับก็ได้มาประมาณ10,000 เพชร คุ้มมะ คุ้มอยู่แล้วเซิร์ฟนี้ไม่เหมือนอินโดด้วยคือเซิร์ฟนี้จะออกยากกว่า คือเซิร์ฟนี้มันจะออกยากกว่าเว้ยทุกคนสำหรับชุดอะแต่ว่า skin ปืนเนี่ยออกง่ายมากนะครับ skin ปืนเซิร์ฟนี้จะออกง่ายเซิร์ฟนี้จะออกชุดยากนะครับมาเริ่มเลย99เพชร เอ้ยมาว่ะโทเค็นโทเค็นอย่าตกใจครับโทเค็นอย่าตกใจครับ กูมีประสบการณ์แล้วกูเลิกตกใจแล้วมันจะออกโทเค็นทุกๆ10 ครั้ง ไปครับ หวังว่าจะมีดวงได้ชุดสักอันหนึ่งอะ โทเค็นอีกแล้ว เอาชุดหน่อยเด้อชุดหน่อยชุดหน่อย ฟึบ มาไหม โอ้โห ออกยากเหลือเกิน25 ครั้งอะ มันจะออกสักอันหนึ่งหรือเปล่ามา โอ้ยโทเค็น ทุกคนคิดว่าผมจะได้ปะทุกคนคิดว่าผมได้ปะ ออกยากจริงครับชุดออกยากจริง โทเค็นไหม เหมือนเดิม เฮ้ยออกสักชุดหน่อยเว้ยมันจะได้แบบคุ้มหน่อย ไม่มาว่ะแคปทำไมวะเนี่ยออกยากจริงอันนี้ออกยากจริงครับออกยากจริง โอ้ เอาหน่อยนะเอาหน่อยนะเซิร์ฟเวียดนาม ช่วงนี้อุตส่าห์แบบไม่ค่อยได้มาสุ่มแล้วนะออกยากจังอะเราอะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยได้ว่ะได้โทเค็นซ้ำอะไรวะเนี่ย อ๋อมันได้โทเค็นแบบคูณ5ทุกคนเฮ้ยถือว่าดวงดีนะเนี่ยถือว่าดวงดีเลยผมได้โทเค็นแบบคูณ5มาครับตอนนี้เรามีทั้งหมด15โทเค็นแล้วเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ แต่มันไม่ออกชุดมาเลยวะมึงออกชุดมาเลยก็จบแล้วนะ เอาจริงเอาชุดดีกว่า สีทองอ่ะสีทองเป็นสีของความสุข สีทองเลยเถิด โอ้ เกลือจัดจัด โอ้ย ผมบอกทุกคนแล้วว่าเซิร์ฟเนี่ยมันออกยากจริงชุดอะ โอ้ยออกแล้วสักอันนึงอะสักอันนึงอะจริงๆอันเดียวก็ได้อะเฮ้ยสีทองมาแล้วสีทอง ได้อะไรอะ ยังเหลืออยู่ โอ้โห โอเคมันออกเป็นตัวนี้ทำไมมันไม่ออกอย่างนี้วะออกแบบผู้หญิงก็สวยอะผู้หญิงผมก็ชอบเสื้อของเขาเว้ยผู้ชายก็ดูดีเสื้อก็เท่ มึงออกตัวนี้ทำไมเนี่ยแล้วมันโอ้โห โอเคไปต่อ เฮ้บ เอาหน่อยเว้ยสีทอง โอ้ไม่มาเลยว่ะ สีทองสีทอง อุ้ยขัดใจ24แล้ว อุ้ยได้เดียวเองเหรอจบแล้วได้ชุดเดียวเองอ่ะครบ25แล้วครับทุกคน เอาอีกสักรอบไหมอีกสัก25ป่ะคือกิจกรรมเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรให้เราสุ่มอยู่แล้วเว้ยวันนี้ผมมาเพื่อซัดกิจกรรมนี้โดยเฉพาะเลยมา ลุย ขอสีทองหน่อย อุ้ยขัดใจ สีทอง ไม่มาว่ะ ทองหน่อยทองหน่อย โอ้ได้จะเกลือ ทองหน่อยเถิด เฮ้ย เศร้า สีทอง ไม่มาเลยว่ะ มันออกยากจังวะ มันออกยากมากเลยอะทุกคนคือสำหรับใครที่บอกว่ามันเกลือนะผมจะบอกว่ามันก็สุ่มทีละ100เพชรอะเข้าใจใช่ปะคือมันสุ่มทีละ100เพชรแต่ว่ามันมีสิทธิ์ได้ชุด EVO ตั้ง2แบบไงเข้าใจป่ะมันมี EVO 1เห็นป่ะเนี่ยชุด EVO 1ชุด EVO 2เห็นป่ะมันเป็นประมาณนี้เว้ยทุกคนมันก็เลยแหละและอีกอย่างหนึ่งคือมีโอกาสได้เพชรด้วยนะจะมองว่ามันเกลือเนี่ยมันก็ไม่เชิงว่าจะเกลือหนักนะครับเพราะว่าเราสุ่มตั้งนานแล้วเนี่ยเราหมดเพชรไปก็ประมาณสักแต่ 3,000 เพชรเนี่ยเราได้มาแล้วนะ1ชุด1ชุดแล้วก็ยังสามารถแลกได้อีกชุดหนึ่งด้วยนะนี่เราได้ชุด EVO มา2ชุดแล้วนะแบบเป็นชุดสูงสุดด้วยนะเนี่ยนี่ชุดแดงก็คือสูงสุดเลยแล้วก็สามารถแลกชุดทองได้อีกนะครับผมมองว่าในราคา 3,000 เพชรเนี่ยไม่เกลือนะ ไม่เกลือนะเว้ย อ่ะขอต่ออีกหน่อยแล้วกันไปครับ สวย สีทองจริงจริงจริง ไม่ออก สีทองหน่อยครับสีทองหน่อยครับปั๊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 บไม่มาว่ะ สีทองหน่อย ตุ๊ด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 เอาเริ่มออกละเริ่มออกยากเอ้ยได้มา2ว่ะ เอ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะมาอีกหนึ่งครับผมสำหรับชุด EVO ครับเป็นตัว The Joker Rapper แต่ว่ามันก็เป็นสีม่วงไงถูกปะไม่เอาไปต่อไปต่อ ปั๊บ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  เติร์ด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  วู้ สักชุดเถอะนะไปครับ เฮ้บ สีทองสีทองเลยแล้วว่ะ เฮ้ยไม่มาจริงเหรอเนี่ย ถ้ามาเนี่ยผมจะได้ประหยัดงบในการที่จะแลกชุดไงผมจะไปแลกชุดอื่นเพิ่มมันจะได้แบบชุดเยอะมากเลยเว้ย อุ้ย45ละขาดอีกแค่5ครั้งครับอีกแค่5ครั้ง ไม่ได้ อีก4ครั้ง อุ้ยสีทองมาเดียวเองเหรอสรุปว่า อุ้ย ผมยังลุ้นตลอดเลยนะอีกครั้งสุดท้าย สีทอง โอ้โหไม่มาว่ะ อ่ะโอเคพอละแลกครับแลกเป็นชุดตัวนี้นี่ครับผมอยากได้ สวย อ่ะแลกมา1นะครับผมเปิดแล้วก็แลกของผู้หญิงมานะครับ อ่ะ เรียบร้อยสรุปแล้วผมหมดไปประมาณ 5,000 ผมตีเป็น 5,000 เพชรแล้วกัน 5,000 เพชรได้มากี่ชุดได้มา1 2 แล้วก็3 4นะครับได้มา4ชุดของ EVO คุ้มเลยกูมองว่าคุ้มอ่ะผมมองว่าคุ้มนะสำหรับมุมมองผมนะคุ้มเพราะว่าอีกชุดหนึ่งเนี่ยที่เป็นผู้หญิงเนี่ยชุดเนี้ยมันก็เป็น EVO ขั้นสุดท้ายเหมือนกันนะครับถือว่าตอบโจทย์ถือว่าตอบโจทย์จัด skin ปืน เอา skin ปืนโอ้โหพลาดได้ไงบัตรฟรีก็มี ไปครับ1ดอกไม่มาว่ะ2ดอกนิ่งกิ๊บ เปิดบัตรฟรีก่อน โอ้โห จะออกยากจังอะปกติมันไม่ออกยากขนาดนี้นะทำไมวันนี้มันออกยากจังวะ เอาหน่อยมา โอ้โหไม่มาว่ะกูจะมาจนเพราะว่าสุ่ม skin ปืนไหมเนี่ย เอ้ย ไม่มาจริงนะเนี่ยจนเพราะสุ่ม skin ปืนชัวร์ ตายแล้วกู
ชอบพี่หมูมากมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับอุ้ยไม่ออกว่ะ เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ โอเค เอาโอเค เกือบไปแล้วกูนึกว่าจะจนแล้วก็ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ใส่ skin ปืนหน่อยแล้วกันวันนี้ถือว่าคุ้มแล้วสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับโคตรแน่นเลยผมนึกว่าเป็น ID หลักไปแล้วอ่ะตอนเนี้ยเอาจริงเนี่ยมึงลองดูดิทุกคนอ่ะมึงดูดิเหมือนเป็น ID หลักไปแล้วอ่ะเซิร์ฟเวียดนามผมอ่ะมึงดู skin ปืนอ่ะเนี่ยถาวรหมดนะนี่คือแบบเนี่ย อ่ะเนี่ย เหมือนเป็น ID หลักแล้วอ่ะตอนเนี้ยเหมือนเป็น ID หลักเซิร์ฟไทยแล้วอ่ะ ไม่มีหมดอ่ะว่ายังขายพลาสมาอยู่เนี่ยอ่ะมึงดูโคตรแน่นอ่ะแน่นมากอ่ะเนี่ย แน่นจัดๆมีทุกอันอีวงอีโวลั่นสอง เนี่ยไม่เหมือนเป็นไอดีหลักไปแล้วอ่ะทุกคน <laughs> มันเหมือนเป็นไอดีหลักไปแล้วอ่ะตอนเนี้ย คือไม่แบบแน่นแน่นมากอ่ะมึงดูลูกซองควงอย่างเงี้ยอ่ะดูลูกซองควงดิ มึงดูดิ แบบแน่นแน่นเกิน sniper โอ้โหครบแล้วอ่ะครบเลยอ่ะแน่นแล้วอ่ะไอดีเซิร์ฟเนี้ย คือสามารถย้ายมาเล่นได้แบบถาวรไปเลยอ่ะดูคาตาระดิ แน่นแน่นเอียดแน่นมากแน่นจัดจัด ขาดแค่ตัวแบบสิทธิ์ขั้นสูงแค่นั้นอ่ะสงสัยต้องหัดพูดเวียดนามแล้วมั้งกูพูดได้อยู่คำเดียวคืออันเกิมแค่นั้นแหละ ดูดิแน่นแล้วแบบหัดพูดเวียดนามแล้วกูย้ายประเทศดีว่ามึงดูโคตรครบอ่ะครบจัดครบจัดจัด ครบมากอ่ะมึงดูตัวละครก็เริ่มครบแล้วเสื้อดีกว่าอ่ะมีถามว่าอะไรพี่มีผมขาวไหมนี่มันไม่ผมขาวหรอวะเนี่ยมึงดูทรงผม มึงดูทรงผม เนี่ยเริ่มเลื่อนนานแล้วนะเริ่มเลื่อนนานแล้วนะเริ่มมานะหน้ากากไฟที่คนชื่นชอบมาเอามาละมึงดูโคตรเด่นเลยนะ เชื่อสุ่มนี่คือจากวันแรกที่เราเริ่มลองสุ่มขำๆดูนะมาวันนี้แม่งแน่นแล้วอ่ะนึกว่าไอดีเซิร์ฟไทยอ่ะดูดิ นึกว่าไอดีเซิร์ฟไทยอ่ะดูดินึกอยากจะเล่นอยากจะเล่นกับมานานแล้วอ่ะ ก็ดิ จะไหลไปแล้วอ่ะนี่คือถ้ารวมของผู้หญิงอ่ะ โอ้โหแน่นแล้วทุกคนแน่นจริงแน่นจริงสำหรับวันนี้เนี่ยเซิร์ฟเวียดนามก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมถามว่าเก็บเพชรไว้ทำไม ก็อย่าใช้มันหมดเลยทุกคนเก็บไว้สักวันหนึ่งก็ยังดีอะนะถือว่าเป็นการรีวิวชุดใหม่ละกันนะครับพร้อมกับเป็นการสนอง สิ่งที่ผมอยากได้นะครับไอ้เดี๋ยวรีวิวชุดใหม่กูยังไม่รีวิวเลย รีวิวก่อน นี่ชุดนี้ เฮ้ยมันเท่นะเว้ยเอาจริง เนี่ยพอหยิบมาใส่จริงๆมันสวยนะ ตอนนี้เราอัดคลิปในวันที่ 26 นะครับไม่แน่ใจว่าจะเข้าเซิร์ฟไทยตอนไหนนะฮะแต่ผมบอกเลยว่าสวยสวยเลยอะเรามุมมองผู้หญิงบ้าง ผู้หญิงไม่เท่าไหร่ ผู้ชายเนี่ยจะเท่กว่าเนี่ยครับ ผู้หญิงจะประมาณนี้โอ้แต่ก็ตึงอยู่นะแต่มันก็ตึงอยู่ก็พอได้อยู่อ่ะก็พอได้อยู่
Let's warm up.
สวยสวยสวยจัดว่าสวยจัดว่าสวยให้ผ่าน เดี๋ยวเอานี้สักหน่อยด้วยกันเผื่อดวงดีเผื่อดวงดีเหลืออยู่ 1,500 เพชรพอดีเอาอาหารสัตว์ออกเอาเศษออกครับผมไป9เพชรลุย ถ้าได้มันก็คงจะเกินไปเนาะ มันก็ไปไม่ได้ที่เราจะได้เอาจริงอะ อุ้ย อ่ะ โอเคละตอนเนี้ย เหลือสีทองอยู่อย่างหนึ่งมันเป็นระเบิดสีทองได้ยังไงวะ เอาง่ายๆถ้าระเบิดเป็นสีทองเรามั่นใจได้แล้วว่ามันน่าจะออกอันสุดท้าย นะครับ กูเพิ่งบอกเมื่อกี้ว่าออกอันสุดท้าย โอ้โหไป ได้หน้า เหมือนคนเอาสกอตเทปไปแปะหน้า อย่าเรียกว่าลายพรางเลย299ไป เจริญละมึงเอ้ยเหมาตู้ ได้มาอีกหนึ่งครับผมสำหรับเขื่อนกั้นน้ำครับ แล้วก็ท้ายสุด ถ้าอะไรวะ ว้าว ถ้าอะไรอ่ะ ชื่อว่าไฟสแลมนะครับ ผมยังหาความเท่ของท่านี้ยังไม่เจอเลยตอนเนี้ย จนกูเหมาตู้ไปแล้วอ่ะกูก็ยังมองว่ามันเท่ตรงไหนครับเนี่ย ฮึบ ฟึบฟึบ มับ งับ กูทำเพื่ออะไรวะทุกคนกูเสียเพชรทำไมวะ 1,500 เพชรกูเสียไปทำไมวะ ผมทำไปทำไมวะเฮ้ย โอ้โห แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู